วิเคราะห์บอล 5 คู่แบบสั้นๆ ได้ใจความกับนายอั๋น ตะบันบอล ประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม วันนี้ช่องเราเอามาฝาก 5 คู่เหมือนเดิม และสำหรับใครอยากดูบอลสดแบบคมชัด หรืออยากได้บอลคู่ไหนเพิ่มเติม แอดเรามาได้เลย หรือสแกนที่หน้าจอที่ท่านเห็นเข้ามาได้เลย หน้าช่อง 5 คู่เมื่อวาน มาตามนัด 2 คู่ พลาดไป 3 คู่ วันนี้จัดให้ 5 คู่อีกเช่นเดิม วันนี้จัดฟุตบอลยูโรปาลีก 3 ทีม ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก 2 ทีม เริ่มที่คู่แรก วิคตอเรียพัลเซ่นพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เวลาเที่ยงคืน 45 เจ้าบ้านวิคตอเรียพัลเซ่นดูดีเกินกว่าจะไม่มีแต้มในรังเหย้าตัวเอง เพราะพวกเขามาพร้อมกับผลงานไร้พ่าย 7 แมตช์ในทุกรายการ และกำชัยไปถึง 6 ครั้งอีกด้วย เสมอ 1 ครั้ง แถมซัดไม่เลี้ยงรวมๆ 13 ประตูเลยทีเดียว จริงอยู่ที่มาตรฐานชื่อชั้นจะค่อนข้างเป็นรอง แต่อันดับในการศึกยูโรปาลีกตอนนี้ก็ไม่ได้หนีกับคู่แข่งมากนัก ฉะนั้นเป็นพวกเขายิ่งต้องเน้นคะแนนเป็นพิเศษ ประกอบกับทีมเยือนแมนยูยูไนเต็ดมีแววโรเตชั่นสูงมาก เพราะสุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงมีคิวลุยอิติฮัดสเตเดียมพบกับแมนซิตี้ ฉะนั้นบอกเลยว่าตัวหลักได้พักแน่ นอกจากนี้ผลงาน 2 แมตช์ท้ายทุกเวทีก็ปาชัยรวดและเสียไปถึง 5 ลูก ต้องยอมรับว่าช่วงหลังลูกทีมของรูเบน อโมริมค่อนข้างที่จะมีปัญหาผิดพลาดส่วนบุคคลบ่อย จนนำไปสู่การเสียประตู ถ้าจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บชัยแบบขาดลอย ก็คงจะต้องลุ้นกันเยอะหน่อย แนะนำอยู่รองประคองสกอร์รับทรัพย์ดีกว่า ฟันธงรองวิคตอเรียพัลเซ่น 0.75 สกอร์ที่คาดเสมอ 2-2 คู่ที่ 2 เอเอสโรม่าพบสปอร์ติ้งบราก้าเวลาเที่ยงคืน 45 เจ้าถิ่นโรม่าเขามีผลงานในรายการนี้ที่ย่ำแย่ เพราะลงแข่งไป 5 นัดคว้าชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียว ขณะที่ทีมเยือนบราก้าผลงานในรายการนี้ก็ขาดความสม่ำเสมอเช่นกัน เพราะลงแข่งไป 5 นัดเก็บชัยไปได้ 2 เกม บ่งบอกชัดเจนว่าทั้งคู่ฟอร์มไม่ดีพอๆกัน โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูก แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุด เพราะมองว่าโรม่าได้เปรียบที่เล่นในบ้าน และพวกเขาเปลี่ยนโค้ชมาใหม่เป็นเรนิเอลี่ และเพิ่งเก็บชัยในลีกมาได้หมาดๆกำลังมั่นใจ ดังนั้นเกมนี้แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุด ฟันธงต่อโรม่า 0.75 สกอร์ที่คาดโรม่าชนะ 2-1 หรือ 3-1 คู่ที่ 3 เรนเจอร์เอฟซีพบท็อตแน่มฮ็อทสเปอร์ เวลาตี 3 แมตช์นี้ทีมเยือนสเปอร์มีแววปลดล็อกกำชัยสูงมาก แม้จะไร้ชัยรวด 4 เกมท้ายทุกรายการ แต่ด้วยความกดดันสูงของกุนซืออังเก้ ปอสเตโคกลู ที่ถ้าหากว่าล้มเหลวอีกมีโอกาสไม่น้อยที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่ง แน่นอนว่าเกมนี้เน้นเป็น 2 เท่า อีกทั้งทางด้านของปอสเตโคกลูก็เคยคุมเซลติกปะทะกับเรนเจอร์มาแล้ว ฉะนั้นก็น่าจะพอรู้และมีข้อมูลอยู่บ้าง อย่างไรก็ดีแนวรุกของไก่เดือยทองก็ยังคงอุดมไปด้วยความจัดจ้านและอันตรายอยู่ดี เชื่อว่าเจ้าถิ่นเรนเจอร์ก็อาจจะต้องเจอกับความกดดันระดับเต็มกราฟแน่นอน ดูทรงแล้วอาจจะเฉือนชนะให้กองเชียร์ได้ลุ้นกันหน่อย แต่การันตีเรื่องความเดือดและสกอร์สูงได้เลย เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่ แนะนำอยู่ต่อสถานเดียว ฟันธงต่อสเปอร์ปอปอสกอร์ที่คาดสเปอร์ชนะ 3-1 หรือ 3-2 คู่ที่ 4 ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก เอฟซีแอสทาน่าพบกับเชลซี เวลา 4 ทุ่มครึ่ง คู่นี้เกรดบอลนั้นคนละเรื่องกันอยู่ บอลคอนเฟอเรนซ์ลีก แอสทาน่าเจ้าบ้าน 5 เกมหลังยังดูผลงานขึ้นๆลงๆ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยทีมจากคาซัคสถานนั้น ในลีกยังมารองจ่าฝูง งานนี้ยากแน่ที่จะดวลกับทีมเยือน เชลซี 5 เกมหลังก็ยังดูแกร่งทุกถ้วย ชนะรวดมา โดยทีมจากเกาะอังกฤษกำลังเครื่องแรง ในลีกยังอยู่รองจ่าฝูงด้วยเหมือนกัน ราคาบอลเปิดลูกควบลูกครึ่ง ทางทีมเยือนบุกต่อ ทรงบอลนั้นยังดูดีกว่ามากทัพสิงห์บลู เกมนี้แม้จะเป็นชุดผสม แต่เชื่อว่าบทเอาชนะไหวแน่นอนลุ้นต่อดีกว่า ฟันธงต่อเชลซี 1.25 สกอร์ที่คาดเชลซีชนะ 2-0 หรือ 3-0 และคู่ที่ 5 คู่สุดท้าย ฟิออเรนติน่าพบกับ แอลเอเอสเคลินซ์ เวลาเที่ยงคืน 45 ฟิออยังเครื่องแรงกับทุกรายการ 5 เกมหลังชนะไปแล้ว 4 ทัพม่วงมหากาฬงานนี้ มีสะดุดพ่ายนัดเดียวหน่อยๆ โดยที่ทีมจากอิตาลีนั้นในลีกก็ยังมาดีเลยติดท็อป 4 ส่วนอีกฝั่งทีมเยือน แอลเอเอสเคลินซ์ 5 เกมหลังมานั้นยังดูชนะสลับแพ้ โดยในลีกเองก็ยังมาเรื่อยๆอยู่ที่อันดับ 7 เรทบอลเปิดมานั้นลูกครึ่งทางเจ้าบ้านเปิดต่อ เกรดบอลก็ยังดีกว่าอยู่ชัดเจน งานนี้โดย 2 ทีมนั้นก็ยังไม่เคยดวลกันมาก่อน แต่มองแล้วก็ได้เปรียบทุกทางแบบนี้ ยังไงก็เชียร์ได้แน่ทีมจากอิตาลี บทกันเรื่อยๆ หากยิงเม็ดแรกมาไวก็น่าจะบวกเพิ่มได้ไม่ยากจริงๆ เพราะอีกฝั่งนั้นก็เกมมาจากยุโรปดูไม่ยากเท่าไหร่นัก ฟันธงต่อฟิออเรนติน่า 1.5 สกอร์ที่คาดฟิออเรนติน่าชนะ 2-0 หรือ 3-0 สรุปบอล 5 คู่หน้าช่องเราวันนี้ คู่ 1 รองวิคตอเรียพัลเซ่น 0.75 คู่ 2 ต่อโรม่า 0.75 คู่ 3 ต่อสเปอร์ปอปอ คู่ 4 ต่อเชลซี 1.25 คู่ 5 ต่อฟิออเรนติน่า 1.5 และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่เด็ดของเราในวันนี้สำหรับใครอยากดูบอลสด หรืออยากได้บอลเพิ่มเติม แอดเข้ามาหรือสแกนที่หน้าจอได้เลย ก่อนจากกันไป ขอให้ทุกท่านเชียร์บอลให้สนุก และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ